ท่านประธานที่เคารพ กับผมเทพไท เสนพงศ์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎร จังหวัดนครศรีธรรมราชในฐานะประธานอนุกรรมาธิการพืชกระท่อม แต่ว่าจริงๆก็เห็นครูมานิต อภิปรายพาดพิงก็กล่าวว่า จะไม่ ชี้แจงแต่ว่าบังเอิญว่ามีอีกท่านหนึ่ง ลุกขึ้นมา ท้วงติง ก็ขออนุญาตชี้แจงต่อที่สภานิดหนึ่งว่าจริงๆแล้วเนี่ยปัญหา4 คูณ 100เนี่ยก็ต้องเรียนกับครูมานิตนะครับว่าทุกคนเป็นห่วงมาก แต่ผมไปตั้งเวทีประชาพิจารณ์ก็ทุกคนก็ให้ระมัดระวังเรื่องนี้ แต่ผมเห็นว่า คนที่ ทำปรุงเป็น4 คูณ 100เนี่ยมันมีจำนวนน้อย แต่ว่าชาวบ้านที่เขากินกระท่อมเป็นสมุนไพรเนี่ยมีจำนวนมากถึง 90% ถ้าไม่มีกระท่อมเนี่ย เด็กเหล่านี้ก็จะไปหาสิ่งเสพติดอย่างอื่นหรือต้นสารตั้งต้นอย่างอื่นอีกเช่นไปเอาเห็ดขี้ควายบ้างไปเอาอะไรบ้างที่มันมีอาการมึนเมามาผสมแล้วก็ ประดิษฐ์ขึ้นมาเป็นนวัตกรรมใหม่ขึ้นมาอีกซึ่งก็มีอีก มันเป็นปัญหาที่ไม่รู้จบแต่ถ้าหากว่าเรา ไปกังวลเรื่องนี้แล้วก็ไปตัดสิทธิ์คนส่วนใหญ่ที่กินกระท่อมมาชั่วนาตาปีเนี่ยผมก็เกรงว่าจะไม่เป็นธรรม นะครับ ส่วนที่สองเรื่อง ใบกระท่อมเนี่ยก็ต้องเรียนว่าจริงๆพืชกระท่อมเนี่ยผมก็ชี้แจงมาตลอดว่าตอนนี้ยังผิดกฎหมายอยู่ครับ คือจะถูกกฎหมายก็ต่อเมื่อเราแก้พรบยาเสพติดให้โทษปี 22 นะครับซึ่งจะเข้าสภาจริงๆจะเข้าวันนี้กับ2เนี่ยมีพรบพืชกระท่อมอีกฉบับหนึ่งมาควบคุม แต่ว่าในขณะนี้เนี่ยรัฐบาลได้ประกาศ นะครับประกาศ เอาพืชกระท่อมเนี่ยออกจากบัญชียาเสพติดประเภท5ไปแล้วนะครับแต่ว่ายังมีกฎหมายควบคุมอีกนะครับเพราะฉะนั้นผมก็ยังบอกกับชาวบ้านอยู่ว่าตอนนี้มันมาแค่ครึ่งทางมันยังไม่ 100% เพราะคนที่ปลูกเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับคือตอนนี้เนี่ยปปส.เนี่ยเขาปลูกนำร่องไปแล้วว่า135หมู่บ้านเนี่ยให้ปลูกได้ ภายใต้การควบคุมของปปส.นะครับซึ่งกระบวนการการปลูกกระท่อมเนี่ยมันมีกระบวนการอีกหลายกระบวนการซึ่งปปส.จะออกระเบียบออกมานะครับอันนี้เข้าใจตรงกันนะครับว่าพืชกระท่อมเนี่ยก็ยังผิดกฎหมายอยู่ในตอนนี้นะครับยังไม่จบเพียงแต่ว่ามันได้เดินนาครึ่งทางแล้วและหวังว่าถ้าหากว่าสภาแห่งนี้ได้อนุมัติพรบร่างแก้ไขพรบยาเสพติดให้โทษปี 22 จบ แล้วก็ได้ผ่านพรบพืชกระท่อมซึ่งเป็นกฎหมายเฉพาะของพืชกระท่อมขึ้นมาอีกฉบับหนึ่งก็จะทำให้พืชกระท่อมมีกฎหมายควบคุมอย่างสมบูรณ์ครับขอบคุณท่านประธานครับ
ขอบคุณกรรมาธิการมีอะไร